สวัสดียามเช้าของวันจันท์จ้าวันนี้ถ่ายทําตอนนี้ถ่ายทำคือเช้าวันจันทร์นะคะเป็นยไงกัไอ้โดดไปบางฮันโดดไปโมนีเพื่อจะทํา <c oughs> ความสะอาดอัน <c oughs> นี้ว่าอย่าดึงนะฮะ

บอจ่ะสวยกาแฟโอ้ย so because there's bushes in the way when I'm standing there yeah uh-huh the coffee cup um the bushes gotta go um ความหมายหากับสวยกาแฟจ้ะมาที่นี่ไอ้ที่จริงแล้วก็ต้องเคลียร์ขอนเคลียร์ข้างหลังเพราะว่าย้ำยางผ้าเดงหน่อยยางเป็นเรนจะเสีได้เย็น กเซได้มื่อไ้เทเด็เดไปเดินเนก็ง่ากทีะกได้ใช่ไหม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 ใช่ไ o มใช่ไมใช่ไหมใช่ไหมใ่ไหมช่ไหมใ่ไหมใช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 ่ไ e มใช่ e หม n ่ไหมใชหหมหหลือแต่พ่อคอยแต่พ่ออยู่อ่าคิดเวท่่น ซีเฮนี่ยูชอบยาร์ดก็เห็นยาร์ดยาก่อนกินเฮ้ยและเราไม่จะมีกองไฟมันจะเป็นกองปุ๋ยที่ไหนสักแห่งไม่ใช่เพิ่งจะไปเห็ดแต่ลุมมันไอ้ไส้อันนั้นนี่จ๊ะเพิ่งจะเผาจ้ะยังเพิ่งสร้างการเผาไไปเพิ่งจะปุ๋ยเนาะ ม e มีหนทางอยู hmm. so yeah, so like, ่จ้ะหนทางเก่ามันบอกไมนเป็นข้อตีดจ้ะคันตีดลงไปเพื่อจะไปทางหลังเพราะว่ามีหนทางเงิน้างๆเงินกำแพงทางนี้จ้ะทางหลังทังนี้เนาะทางกำแพงทางไอ้เทศไปไอ มงไดสิใส่งานเด็กือเฮ็ดไปเฮ็ดไปไอ้ประเด,ดจจงว่าไอ้สิเฮ็ดมงได้ก่อนมือวานกับขนของเบิดมือจ้าเปะแปะเยยปะปลยบกเบเดไทยเปะหยาก,ากค่ะไต้ขนของก็เลยบกเบเดไทยวิดีโอ don't say that because everyone already keep saying that I'm not hear you so just don't <he> well go with that I, I'll, be, I'll be here and stand here and help you, yeah, give yeah, you I, the order. You know what? I don't want you to order. <laughs> you've got an issue. Uh, you made the coffee. Mm. What more help can you need than you made the coffee? That's more important. <laughs> you make me one cup of coffee. That's enough for me to do whatever you need all day. Okay. And I don't care what anyone says, it's got nothing to do with them. Okay. All right then. <coughs> Try. am on. Good news. What? The fridges are here. Yeah. That's what I just going. say. Yeah. Okay. Bye. Mind your own business. If she doesn't want to help, she doesn't have to. <laughs> All right. <laughs>